เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เก้านาฬิกาสองนาทีตำรวจคุมตัวลุงพลฝากขังศาลจังหวัดมุกดาหารผัดแรก เอฟ ซี ตะโกนให้กำลังใจทนายเตรียมยื่นประกันตัว เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนายกรัฐมนตรีเข้าทำเนียบเตรียมคุยแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติสิบจังหวัดนำร่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนายแพทย์เกียรติภูมิปลัดสาธารณสุขยืนยันทุกจังหวัดมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดประชาชน เจ็ด มิถุนายนนี้เผยทยอยส่งวัคซีนทางแอสตราเซเนกาและซีโนแวคแล้วสัปดาห์นี้รวม สอง ล้านโดส ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าเชียร์เพิ่มเงินคนละครึ่งเป็น หกพัน บาทกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วกว่าดันช็อปดีมีคืนแทนยิ่งใช้ยิ่งได้มองว่าเงื่อนไขยุ่งยากเกินไป
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup